มาแล้วโกกแน่นอนเลย
เปล่าวะ
กินแรงด้วย
มันไม่อยู่
เฮ้ย
มีตัวด้วย
อยู่สิ
อยู่
อยู่
ไม่อยู่ได้ไงคันโค้งขนาดนั้น
กระมังวะ
ใช่
กระมังก็แล้วแมว
เอามาดูปลาตัวแรกกันครับตะโกกวะ
โอกว่ะ
เฮ้ยนั่นไงกำลังทำ
อ้าว
ได้ทำปลาส้มแล้วครับ
ส้มโดนกูแน่วันนี้
นี่ มาแล้วพี่
นี่ครับโอ้โห
มาแล้ว ขยง แต่ตัวสวยครับผม
ขยงมากินนมปังอ่ะยึกยักยึกยักโอ้โห
คิดดูดิ นี่ครับ
ตัวแรกเฮ้ยตัวที่สองของวัน หลังจากได้ตะโกกไปตั้งแต่เช้าแล้วโอ้ย
ลุ้นต่อลุ้นต่อ
ไปลุ้นต่อ นี่มันคม โอ้โหพลิกเลยวะ คมจัดหาย ย้อนเลยพี่เสือ
พอน้ำเดินเริ่มมีอาการนะ
ใช่
เช้าน้ำไม่เดิน
น้ำเดินเริ่มจะมี
เอาให้นักกอล์ฟวัดเองดีกว่า
เฮ้ยปลาเล็กเลย ยัง
เห็นไหมมันตึกดึกดึกดึกอยู่นะ
โฉบอยู่ตอนนี้ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
มาแล้วครับตัวแรกปลาแดง มาแล้วเอาจนได้อ่ะ
นี่ครับนี่เดี๋ยวดู
คิดว่าไม่ใช่ไงวัดหลายทีแล้วไม่ติด
ไอ้สวยตัวใหญ่เลย
เฮ้ยพอไม่ได้เปิดกล้องก็ติดกินเฉยเลยโอ้
มาแล้ว สวยงามครับผม
แต้มแรกมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ตัวแรกหรือเปล่า ตัวสองเอ้ย
อันไหน มา มาแล้ว
นี่
กดต่อหน้าต่อตา
โอ้ย แต้มสองครับทุกคน
กดต่อหน้าต่อตา
โอ้โหเดี๋ยวต้องครีมก่อนตัวนี้
กำลังจะเกี่ยวไอ้นี่พอดีเมื่อกี้เนี่ย ไอ้นี่ยังอยู่ในแมงสาบตัวนี้ยังอยู่ในมืออยู่เลย
ไอตอนเฝ้าก็ไม่กินนะทุกคนดู มากินตอนไปปลาแดงเปล่าวะแดงดิครับ
มาแล้วเช็คคัน
นี่ เป็นไงครับ
โอ้ย ฮอตจัดฮอตจัด
นี่หูทะลุเพดานเลย
นี
นี่
่
สวยงามสวยงาม
มาแล้วสวยงามสวยงามกำลังมาเลยนี่
ค่อยชั่วหน่อย
ไอตัวนี้แหละเมื่อกี้นี่ อยากลองของเมื่อกี้นี่
แล้วก็แก้ถุงให้หน่อยนะ
อยากลองของให้สับ
เอาแล้วเอาขนมปังมาหมกไว้ไหมนี่
ขวมแข็ง แล้วประเด็นคือเอามาใส่ช่องฟิตนะเดี๋ยวมันก็แข็งอีก รอบแรกสับไม่โดนนี่รอบนี้โดนเต็มเต็ม แพไหนมีเบอร์ไหมก็เอาบอกให้ทักมาแพพี่ดำเลยสนใจแพไหนเลือกเอา เอาไปดูเพจเลยครับบอก
เพราะเมื่อกี้ตัวล่างไม่ได้ใส่นั่นแหละ ที่เช็คแล้วเหลือตัวบนมันก็หย่อนกินเลยไป
ไม่โขกของน้ำแมววะ
ตัวมันทำไมเล็กลงวะนะก๊อฟวะ
ฝูงใหม่ฝูงใหม่
ไอ้ฝูงนั้นเราเอาไปกินหมดแล้วเนาะ
อ่ะ
ฝูงใหญ่ เดี๋ยวมันมาคืนฝูงใหญ่อะ
ฝูงใหญ่มายิงคืน ตอนนี้เราเก็บลูกกระจอกมันไปก่อนนะเนี่ย ส่งลูกกระจอกมาอย่างเชิงเราดูก่อน ผมว่าน้ำมันเริ่มไหลแรงขึ้น มันจะลงแรงขึ้นอ่ะ
น้ำก๊อปมาแล้ว
แดงครับ
ก๊อปมาแล้ว
โอ้โห ตัว
ไอ้
แดงจะใช่เลย
ได้อยู่ได้อยู่
มาแล้วครับแดงครับ อะไรวะ มาอีกแล้ว
เททั้งครก เอาเชือกเข้าตอฮะ
มันจะมาอยู่นะมาไหม
ติดว่ะ ก๊อปก๊อปจับเดี๋ยวพี่ดึง
มาไหม แต่ถ้าไม่มาก็ปล่อยให้มันออกก่อน
ไม่
อะไรเนาะมีกุ้งเหรอวะเนี่ย
เตะโอ้โห
ขาดไปแล้ว
โอ้
โอ้
ขาดว่ะโอ้ยเสือนอนเลย
ย นอนเลยครับเออกุ้งตัวแรกยังไม่ได้ขาดเลยอ่ะ
โอ้ มีอะไรอยู่เนี่ย เราหย่อนอันนั้นก็ไม่มีนะ
เออ
กุ้งตัวแรกครับ
โอ้กินคันโค้งเลย
โอ้โห กุ้งกินติดตออีกแล้ว
ดำเลย ดำเลย โอ้แต่เมื่อกี้มันเหมือนตัวใหญ่อะตอนที่มันถีบออกอะ ขึ้นไหมพี่เตี๋ยขึ้นไหม
ขึ้นมาแต่ไม่รู้อะไร
ขึ้นพอได้เอาที่ช้อน อันนี้ไหม
เสียมาเลยนะ ไม่รู้ว่าติดอะไร
เราเอาดู เตรียมที่ช้อนไว้ให้
ติดอีกแล้ว
โอ้ถ่ายทั้งกุ้งหมูก็จะไหม้
ขึ้นไหมพี่เสือ
ขึ้นมาแต่ไม่รู้เป็นอะไร
เดี๋ยวไปดูพี่เสือก่อน
เตรียมที่ตักรอช้อนเลยอะ
แต่กุ้งอะชัดเจนแต่กี้อะกุ้ง
โอ้ดีพุกเลยอะ
ดีดออกแต่ว่า ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
เหมือนยังอยู่ไหม
มันติดอะ ไม่รู้ติดอะไร พยายามมากเลย พยายามดึงไม่ให้ขาด มันก็จะเป็นข่ายเดิมแน่เลยอะ ต้องดึงเฮ้ยเบาๆน่าจะไม่รอด
มุด
โอ้ไม่น่ารอดอ่ะมันติดมันเดิมแน่เลยไม่รอด
อะไรวะ
เนี่ยมันต้องเป็นอะไรสักอย่าง
อ๋อขอให้มีกุ้งอยู่ด้วย
ไม่รอดทำไม
ขึ้นนะขอให้ขึ้นนะ
ไม่ขึ้นด้วยไม่ขึ้น
ปึ๊กเลยเหรอพี่เสืออะไรวะ โอ
ขาดอีกแล้วโอ้
ขาดอีกเลย้
ยเสียดาย เอาแล้วทุกคนมาแล
เอาแล้วครับพี่น้อง
้ วกุ้งมาแล้วนี่โอ้โหเอาจนได้
โจร เอาจนได้เอาจนได้
เมื่อกี้เราเคลียร์พื้นที่ตรงนี้นะครับเอาไม้ออก
มันจะกินอยู่หลายเทื่อแล้ว
แล้วก็ได้จริงๆด้วยนี่ครับ
จะกินอยู่หลายทีแล้ว
หลานข้าวผมมีกุ้งกินแล้วน้องข้าวอ่ะ
ยกไม้ขึ้นไป โอ้โอ้โอ้
อยู่ด้วย
นี่ไม่เล็กนี่ไม่เล็กเฮ้ย
อันนี้มีไซส์
ผมได้ช็อตด้วยเฮ้ย
มีไซส์มีไซส์
โอ้ย
ใหญ่ใหญ่ปลาน้ำเงิน
ยกเลยยกเลย
เฮ้ยท่านผู้ชม
ปลาน้ำเงินหรือปลาแดงเดี๋ยวดูก่อน บอกแล้วมีไซส์
เป็นไงเป็นไง ครับทุกคนตรงนี้ใหญ่
โอ้
ปลาแดงปลาแดงปลาแดง
เราจดจดจ้องจ้องจดจดจ้องจ้องอยู่เลื่อนไปทางโน้นเฉย
อย่างใหญ่อะตอนนี้ ใช่ เลาะ มองอยู่มองอยู่
เขียวเขียว
นี่ครับทุกคน ปลาแดงครับ
ปลาแดงปลาแดง
ดูตัวดูเกล็ดน้องเขา นี่
ขาวจั๊ว
โอ้โห แจ๋วตอนนี้เป็นเวลา6 โมงแล้วครับผม6 โมงเย็นแล้ว กำลังนั่งล้อมวงครับผมนี่
นี่
หมูย่างครับ
โอ้ ช่ำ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 
ก็ส้มตำสุดแซ่บ แซ่บจริงๆครับโหชิมไปเนี่ย เผ็ดเผ็ดซูดเลยอ่ะอย่างนี้เลยอ่ะ
โอ้โหบริจาคชุดที่สองครับพี่น้อง
ดูดูดู
เดี๋ยวรอพี่เสือก่อนครับ
ดู นี่
นี่
นี่นี่นี่ ขึ้นนี่ดูโอ้ยนี่
เอาแล้วก็ชิมหมูให้ดูหน่อย
นี่
เด็ดเด็ดเด็ด
ฝีมือ เดี๋ยวรอพี่เสือก่อน
อ่ะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตทานข้าวก่อนเนาะ
โอเคเดี๋ยว กินข้าวกันครับ
เพิ่มพลังก่อนคืนนี้ลุยอีกคืนนึงครับ
ดูปลายคันนั้นครับ มีอาการ เหมือนกุ้งกิน เดี๋ยวรอลุ้นรอลุ้นรอลุ้น ดูมีอาการไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวเลยน้องแมวยกโชว์
ปล่อยฉลาดชิบหายเลยว่ะ
ปล่อยครับโอ้ยดูสีหน้าดูสีหน้า
แม่งเอ้ยฉลาดว่ะ
ครับตุ้งตัวแรกของน้องแมวมาแล้ว
โอ้ย เรายังไม่ได้เลย
ไหนแล้วก็จับเขาดูด้วยตัวให้ไหน
นี่
อย่า
ตัวเขาแขนอ่ะนี่กินเต็มปาก
หวังว่าตัวต่อไปจะใหญ่กว่านี้นะนี่เต็มปากเต็มปากเต็มปาก
เต็มปาก เออ สวยสวยสวย
กินอะไรเนี่ยไส้เดือนปะไส้เดือนปะ
ตับ
อ๋อกินตับครับตับไก่
ตับตับ
นี่ให้ดูนะครับ คันฝั่งนักกอล์ฟก็จับนะกุ้งอ่ะ
จะรอให้มันเอาจับเข้าปากก่อนตอนนี้ ลองยกดูไหม
ก็ยกอ่ะยกตูดขึ้นแล้วก็ให้ปลายคันอยู่อ่ะ ให้แล้วก็ลอดขึ้นมาแล้วค่อยยก ลอดขึ้นมาข้างบนแล้วค่อยยก กุ้งมะกุ้งฮะ
เหมือนตัวไม่ใหญ่เฮ้ยกุ้ง
กุ้งมาแล้วเอ้ยดิยกได้แล้วแล้วก็ยกได้แล้ว โชว์หน่อยโชว์หน่อย
นี่
นี่โอ้โหไซส์
ลูกศิษย์อาจารย์แมว
ไซส์มาม่าต้มได้อยู่ได้อ้ยู่
เอ ย ยังนังเด้ง
โอ้ตัวใหญ่หางแดง
โอ้ใจ
โอ้ นี่
โอ้
<laughs> ว่าแล้ว
โอ้ว่าแล้วทำไมมัน
สายมันวิ่งออกมา
สายมันวิ่งขย่มขย่มขย่ม
แก้วแก้ว
แถวไม่โมโลน่ามันเหมือน
นี่ครับนี่ครับเต็มปาก เต็มปากเลยครับ ไส้เดือนฮะ
ยกเล่นเล่นติดเฉย
ใส่มาม่าต้มครับ นี่เอาขึ้นมาแล้ว
นี่ครับ โอ้เอาขึ้นมาแล้วอีกตัวครับผม
กดถ่ายให้ไม่ทันนะกำลังเปลี่ยนเหยื่อไส้เดือน ตกกุ้งอยู่ มาอีกแต้มหนึ่งครับสวยๆตัวใสๆเลยเนี่ย
วันนี้หาตัวยากมากวันนี้
โอ้ยโอเคครับ
สวยงาม
มาเลย อีถังวาด โอ้กินโคตรแรงอ่ะ
สังวาด โอ้
นี่
เนี่ยครับโอ้ยกินโคตรแรงอ่ะ
กินแมงสาบเต็มคำ
สะดุ้งอ่ะตกจนตกใจอ่ะโอ้โห
<laughs>
โอ้
ผมใช้เบ็ดตกกุ้งเบอร์หนึ่งครับสับทะลุเพดานเลยนะครับนี่
เออว่ะแม่งขวาไม่มีอะไรจริงๆนะไม่ออก
ครับ เห็นไหม ตอนเช้าครับจริงๆได้ตอนเช้าได้มาอีก2-3 แต้ม4 แต้มแล้วแหละเป็นปีกไก่ นะครับ อันนี้ปลาแดง เมื่อคืนนั่งเฝ้ากันทั้งคืนไม่กินเลยปลาแดง
มากินนะมากินตอนจะกลับอีกแล้ว
นี่ เดี๋ยวมาดูผลงานกุ้งกันหน่อยเดี๋ยวจะน็อกแล้วจะน็อกน้ำแข็งแล้ว
ส่งงานบนแพเลยถ้างั้นอ่ะ
นี่ดู นี่ครับกุ้งตกหน้าเพนะครับแล้วก็เอาเรือมาตกข้างๆเพ ก็ได้โอ้เกือบโลอยู่เลยเนี่ย นี่ครับ
นี่แดงของเรา
ตามด้วยปลาแดง นี่ครับ ปลาแดง
แดงน่าจะมีแป
ตอนนี้8 ตัว
ดตัว
นับแล้วผมนับแล้ว8 ตัวไซส์ก็
สวย ใช่สวยทั้งนั้นเลย
ไซส์สวยแหละ
ไอ้นี่
โอเคก็ เก็บของกันแล้วครับเคลียร์ของแล้ว เตรียมตัวกลับบ้านนะครับก็
ตัวกลับบ้านละ
ทริปนี้ก็ต้อง
ถังอันนั้นอะมีน้ำแข็งเยอะปะ
มีพี่เสือ
ฝากเพื่อนๆคอยติดตามผลงาน
มีครับ
ผมกับน้องก๊อฟนะครับแล้วก็พี่เสือด้วยนะครับทริปหน้าจะไปที่ไหนฝากเพื่อนๆคอยติดตามรับชม และ กด subscribe ให้เราด้วยนะแล้วก็ทริปหน้าบอกเลยว่า
เพิ่งตื่นเพิ่งตื่น
เราจะไปที่ที่หนึ่งที่ ไม่ได้ไปนานมากแล้วนะครับ
ตามลุ้นกันว่าไปไหน
ตามลุ้นกันนะครับว่าจะไปไหนนะครับ อันนี้บรรยากาศแพพี่ดำตอนยามเช้านะครับ
ตามลุ้นกันต่อไป
มีกระสอบ
ก็มีเป็นกระสอบแสดงว่า
โอเคสำหรับวันนี้ผมกับแล้วก็คงต้อง จากกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
ไปแล้วครับวันนี้ก็ลาแล้วครับ
บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ
บาย
สวัสดีครับ
บินแล้ว
ไม่ถึงหรอก แต่ก็ตัวสวยๆอยู่นะ
โอ้ยอาจจะพอได้ต้ม
อุ้ย
เฮ้ย
พอได้เผาไม่ใช่พอได้ต้มหรอก
พอได้ต้มให้ลูกนั้น นี่ใช้ได้เลยนะ
ได้เผาหนึ่งเลยนะ
เผาหนึ่งเลยอ่ะ อุ้ยอุ้ยจะปล่อยคืนได้เถือ